ทนายวิฑูรย์ย้อนเล่าปมแตกหักบอสพอลโกรธนางสาวกฤษอนงค์ คืบหน้าคดีดิไอคอนกรุ๊ปวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ทนายวิฑูรย์เก่งงานทนายความของบอสพอลผู้กล่าวว่าได้มีการคุยกับบอสปันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยบอสปันให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า ครั้งหนึ่งที่บอสพอลไปพบที่บ้านนางสาวกฤษอนงค์เมื่อเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ในนามของบริษัทจะจ่ายเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนั้น อ้างว่าเป็นการจ่ายเงินเพื่อกำจัดเพจผี แต่สุดท้ายเรื่องก็ไม่จบ บอสพอลก็เลยโกรธนางสาวกฤษอนงค์พอมาถึงก็เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่บริษัทดิไอคอนกำลังเป็นประเด็นทางสังคม นางสาวกฤษอนงค์จึงได้ชวนให้บอสพอลมาพูดคุยกันที่บ้านในนามบริษัท แต่บอสพอลยังคงโกรธ ทำให้บอสปันจึงเข้าไปคุยแทนบอสพอลในนามของบริษัทดิไอคอน ไม่ใช่ไปในนามส่วนตัว ก่อนที่จะปรากฏคลิปเสียงดังกล่าว นั่นจึงทำให้แน่ชัดแล้วว่าเหตุการณ์คลิปเสียง ยี่สิบ ล้านบาทนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นในนามส่วนตัวของบอสปัน แต่เกิดขึ้นในนามของบริษัทดิไอคอน ดังนั้นในเรื่องนี้จะดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวกฤษอนงค์และฟิล์มรัฐภูมิ ในนามของบริษัทดิไอคอน ซึ่งตอนนี้ทางบอสพอลได้รับทราบเรื่องแล้ว อยู่ในระหว่างการเซ็นเอกสารมอบหมายอำนาจ ในนามนิติบุคคล เพื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับทั้งสองคน ในข้อหาพยายามฉ้อโกง คาดว่าน่าจะเป็นภายในสัปดาห์หน้า ส่วนกรณีที่มีการปล่อยคลิปเสียงที่อ้างว่านางสาวกฤษอนงค์จ่ายเงิน สิบ ล้านบาทให้ ดี เอส ไอ นั้น ตนยังไม่ทราบเรื่องดังกล่าว และยังไม่ได้ฟังคลิปเสียงดังกล่าว ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ